สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับ teacher ลัคนาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ teacher จะมาสอนในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ในหัวข้อใหม่นะคะก็คือการจัดการงานบ้านอย่างเป็นระบบนะคะนักเรียน เขาบอกว่าการจัดการงานบ้านอย่างเป็นระบบนะคะ จะเป็นกระบวนการทำงานค่ะ ที่มีลำดับขั้นตอนนะคะ ก็คือเราจะสามารถทำงานบ้านนะคะ ได้ตามลำดับขั้นตอน ซึ่งสามารถมอบหมายงานนะคะ ติดตามนะคะ ควบคุม และตรวจสอบการทำงาน จนได้ผลงานที่มีคุณภาพนะคะ ช่วยประหยัดเวลาได้นะคะ ลดแรงงานนะคะ และค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าการจัดการงานบ้านอย่างมีระบบเนี่ยค่ะ มีลำดับขั้นตอนการทำงานอย่างไร ไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ กระบวนการทำงานบ้านนะคะ การจัดการงานบ้านอย่างเป็นระบบนะคะ มีทั้งหมด 3 ส่วนนะคะ ก็คือการวางแผน แล้วก็ทำตามที่วางแผนไว้ แล้วก็ประเมินผลนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวแรกเลยนะคะ ตัวแรกนะคะก็คือวางแผนการทำงานบ้านก่อนนะคะ เป็นการกำหนดนะคะว่างานที่จะทำเนี่ยค่ะมีอะไรบ้าง เป้าหมายของงานที่จะทำเนี่ยมีเป้าหมายอย่างไรนะคะ และมีวิธีการทำงาน มีวัสดุอุปกรณ์นะคะ และใช้เวลาในการทำงานนะคะ เท่าไหร่นะคะ รวมไปถึงกำหนดความรับผิดชอบให้กับผู้ใดในการทำงานนั่นเองนะคะ ก็คือขั้นตอนนี้นะคะ เราจะต้องมีการกำหนดก่อนว่างานที่เราจะทำอะค่ะ คืองานอะไร มีวิธีการทำงานอย่างไร แล้วในการทำงานของเรานะคะ จะต้องใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างไรบ้าง โดยจะต้องมีการกำหนดระยะเวลาด้วยนะคะว่างานที่เราจะทำเนี่ยค่ะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ ที่สำคัญเลยก็คือว่าเราจะต้องมอบหมายงานให้ผู้ใดเป็นผู้รับผิดชอบนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ ก็คือการทำงานบ้านนะคะ ตามแผนที่เราวางไว้นะคะ จะเป็นการทำงานบ้านตามแผนที่เรากำหนดนะคะ จะช่วยลดความสับสนนะคะ ลดความผิดพลาดในการทำงานได้ค่ะ ก็คืออย่างเช่น สมมตินะคะ นักเรียนต้องการที่จะกวาดบ้านถูกไหมคะ เราเนี่ยมีลำดับขั้นตอนแล้วว่าเราต้องกวาดในห้องนี้ กวาดในห้องนี้เสร็จแล้วก็กวาดไปข้างนอกบ้าน รู้ว่าลำดับขั้นตอนต้องกวาดที่ตรงไหนก่อน มาทำให้เราเนี่ยทำงานได้เร็วขึ้นนะคะ ไม่ต้องมากวาดห้องนู้นที กลับมากวาดห้องนี้ที สลับไปสลับมาค่ะ มันจะทำให้เราทำงานช้าและช้านะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 การประเมินผลงานค่ะ เป็นการตรวจสอบนะคะว่างานที่เราทำเนี่ยค่ะมีข้อบกพร่องหรือไม่นะคะ ถ้าเกิดว่ามีนะคะ เราก็ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นนะคะ โอเคไหมคะ นี่คือระบบในการทำงานบ้านนะคะ อย่างง่ายๆเลย วางแผนก่อน วางแผนแล้วก็ทำตามแผน แล้วก็ประเมินผลที่ได้นะคะ นี่คือลักษณะของการทำงานอย่างเป็นระบบนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแผนการทำงานบ้านที่ดีนะคะ เป็นแผนการทำงานบ้านที่ดีนะคะ จะมีหลายลำดับขั้นตอนหรือมีขั้นตอนต่างๆมากมายเลยนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ เรียงลำดับความสำคัญของงานก่อนนะคะ ว่างานใดสำคัญเป็นอันดับแรก และงานใดสำคัญรองลงมานะคะ เราต้องเรียงลำดับงานของเราก่อนว่าอันไหนสำคัญเป็นอันดับแรกก็เลือกทำอันนั้นก่อนนะคะ แล้วก็ทำงานที่มีความสำคัญรองลงมาไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปค่ะ ระบุวันเวลาและกิจกรรมในแผนงานอย่างละเอียดค่ะ เพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจได้ง่ายนะคะ แล้วก็เข้าใจตรงกันด้วยนะคะ เหมือนอย่างที่นักเรียนมีแผนงานการทำงานอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีการกำหนดด้วยนะคะ ว่าระยะเวลาในการทำงานของงานชิ้นนี้เนี่ย มีวันไหนทำวันไหนทำเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ เพื่อที่จะให้คนที่มารับงานต่อจากเรา หรือทำงานต่อจากเราเนี่ยค่ะ เข้าใจนะคะ ตรงกันนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 ก็คือ ระบุผู้รับผิดชอบนะคะ ในแต่ละงานนะคะ โดยเวลาที่เราเลือกงานนะคะ เราจะต้องเลือกให้เหมาะสมกับวัยด้วยนะคะ เหมาะสมกับความสนใจและความสามารถของผู้นั้นนะคะ หรือ ดูเวลาว่างของผู้รับผิดชอบงานนั้นๆด้วยนะคะ ก็คืออย่างเช่น เหมือนสมมุติเราต้องการให้ เด็กผู้หญิงกวาดขยะ เราก็ต้องเลือกนะคะ ให้มันเหมาะสมกับเด็กคนนี้ กวาดบริเวณนี้นะคะ ทำงานตรงนี้ นั่นคือลักษณะการที่เราเลือกงานให้เหมาะสมกับความสามารถนะคะ แล้วก็ความสนใจ แล้วก็วัยของเขาด้วยนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็อย่างเช่นที่เขาบอกว่าให้ดูเวลาว่างใช่ไหม บางคนเนี่ยค่ะ เด็กเขาไม่ว่างใช่ไหมคะ เขาทำงานที่โรงเรียนถูกไหม เด็กก็ไม่ว่าง เขาอาจจะทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวางแผนก่อนนะคะ ว่าในช่วงเวลาที่เด็กว่างเนี่ยค่ะ เด็กสามารถทำงานอะไรได้นะคะ หรือในช่วงที่เวลาที่ เด็กทำการบ้านเสร็จ คุณพ่อคุณแม่ เด็กทำการบ้านเสร็จ นักเรียนทำการบ้านเสร็จ คุณพ่อคุณแม่สามารถวางงานให้นักเรียนทำในช่วงเวลาว่างที่นักเรียนทำการบ้านเสร็จเนี่ยอะไรได้บ้าง ก็ต้องดูเวลาว่างของนักเรียนด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ การจัดสรรเวลาให้เหมาะสมกับงานนะคะ โดยงานที่ใช้แรงงานมากเนี่ยค่ะ จะใช้เวลาในการทำงานมาก เช่น การพรวนดิน ตัดหญ้า ตักน้ำ ทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่นะคะ เราควรทำในช่วงเช้าหรือเฉพาะวันหยุดเท่านั้นนะคะ เพราะว่างานพวกนี้เนี่ยค่ะ เราจะต้องใช้ระยะเวลาในการทำงานเนี่ยนานนะคะ ก็เลยเหมาะที่จะทำในตอนเช้านะคะ เช้ามาไปเรื่อยๆเลยนะคะ หรืออาจจะทำเป็นวันหยุดก็ได้นะคะ เรามีเวลาทั้งวันสามารถทำงานตัวนี้เนี่ยให้สำเร็จได้ในวันนั้นได้เลยนะคะ ส่วนงานที่ใช้แรงงานน้อยนะคะ และใช้เวลาทำไม่มากนักเนี่ยค่ะ เช่นพวกงานปัดกวาดเช็ดถูต่างๆเนี่ยเราสามารถทำได้ทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าในการทำหนึ่งครั้งมันใช้ระยะเวลาไม่มากนะคะ สามารถทำเสร็จในวันนั้นได้เลยนะคะ สามารถทำได้ทุกวันด้วยนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ การจัดสรรเวลาว่างนะคะ ร่วมกันหลังจากทำงานบ้านแล้ว เพื่อให้สมาชิกในครอบครัวได้พูดคุยนะคะ และได้ทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น การดูทีวี ดูโทรทัศน์นะคะ การออกกำลังกายร่วมกัน การทำสวนด้วยกัน หรือแม้กระทั่งการรับประทานอาหารเย็นค่ะนะคะ ช่วงเวลาว่างนะคะ หลังจากที่เราทำงานบ้านเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าสมาชิกในครอบครัวเนี่ยค่ะ ได้อยู่ร่วมกันนะคะ ทำกิจกรรมร่วมกัน อาจจะเป็นการนั่งดูทีวี นั่งดูโทรทัศน์พร้อมๆกันไปด้วยกันภายในครอบครัวนะคะ หรืออาจจะเป็นการรับประทานอาหารเย็นพร้อมกันนะคะ จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวของเราเนี่ยค่ะมีเขาเรียกว่าอะไรดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ เรารักกันมากขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ แผนงานนะคะที่กำหนดไว้นะคะ อาจจะมีการปรับปรุงนะคะ หรือเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสมยังไงคะ ก็คืออย่างเช่น เหมือนอย่างเช่นวันนี้นะคะ เราวางแผนไว้แล้วว่า เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ จะมีการซักผ้าถูบ้าน ตัดหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอดีว่าเกิดฝนตกขึ้นมานะคะ เราก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ จากการที่ซักผ้าและตัดหญ้าข้างนอกเนี่ย อาจจะปรับเปลี่ยนเป็นงานอย่างอื่น โดยการทำงานที่อยู่ภายในบริเวณบ้าน หรือในบ้านของเราเท่านั้นพอ ไม่ได้ไปอยู่นอกบ้านนะคะ เพราะว่าฝนตกเราไม่สามารถตัดหญ้าได้ถูกไหมลูก ฝนตกตากผ้าก็ไม่ได้ด้วยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นงานที่เรากำหนดไว้หรือแผนงานที่เราทำไว้เนี่ย เราอาจจะสามารถปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ตามความเหมาะสมของณเวลานั้นด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 7 ค่ะ แผนงานที่กำหนดไว้นะคะ ทุกคนต้องปฏิบัติได้นะคะ ก็อย่างเช่นก็คือว่าแผนงานทุกอย่างเนี่ยค่ะ ที่เราทำไว้ทั้งหมดเนี่ยค่ะ เราจะต้องมีการเลือกแล้วถูกไหมว่าใครทำได้ไหมหรือทำไม่ได้ เหมาะสมไหมกับคนคนนี้นะคะ งานนี้เหมาะสมกับลูกผู้หญิงไหม งานนี้เหมาะสมกับลูกผู้ชายไหม งานนี้เหมาะสมกับคุณพ่อคุณแม่ไหมนะคะ ซึ่งแผนงานที่เราทำไว้นะคะ จะต้อง กำหนดไว้ให้ทุกคนสามารถปฏิบัติได้จริงๆนะคะ ไม่ใช่ว่า กำหนดไว้ก่อน ทำได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งไม่ใช่นะคะ งานที่เรากำหนดไว้หรือวางแผนไว้นะคะ เราจะต้องเลือกแล้วว่ามันเหมาะสมและสามารถปฏิบัติได้จริงๆ โอเคไหมคะ เรามาดูนะคะในตัวอย่าง นักเรียนดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างแผนการทำงานบ้านนะคะใน 1 วันนะคะ ในวันนี้นะคะ เวลา 8 โมงถึง 10 โมงเช้าเนี่ยค่ะ 8 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้านะคะ งานบ้านเนี่ยจะเป็นงานบ้านงานกวาดบ้านถูบ้านนะคะ ผู้รับผิดชอบจะเป็นใครลูกก็เป็นคุณแม่ลูกชายและลูกสาวนะคะ คนรับผิดชอบจะเป็นแม่ลูกชายและลูกสาว โดยงานพวกนี้ค่ะ เราก็อาจจะแบ่งได้อีกนะคะว่า ใครเป็นคนกวาด ใครเป็นคนถู ใครเป็นคนปัด ฝุ่นอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่ก็คือเราก็ต้องแบ่งให้มันเหมาะสมนะคะ โดยการมีการกำหนดหน้าที่เห็นไหมคะเขาจะมีกำหนดเวลาเลยว่าตั้งแต่8โมงถึง 10โมงเราทำอะไรกัน กวาดบ้านถูบ้านกันนะ ผู้รับผิดชอบก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ เอ้ยไม่ใช่โทษทีลูก จะเป็นแม่ลูกชายแล้วก็ลูกสาวนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เวลา 10 โมงจนถึง 11 นะคะ ซักผ้าแล้วก็ตากผ้านะคะ ตรงนี้จะเป็นหน้าที่ของแม่พ่อแล้วก็ลูกสาวนะคะ นี่จะเป็นการกำหนดให้ว่า ซักผ้าอาจจะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่นะคะ หรือ การตากผ้าก็อาจจะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่เหมือนก็ได้นะคะ แล้วก็มีลูกสาวมาช่วยอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาค่ะ จะเป็นการประกอบอาหารแล้วก็จัดโต๊ะอาหารค่ะ หน้าที่นี้จะเป็นหน้าที่ของคุณแม่นะคะ ในการประกอบอาหารให้ สมาชิกในบ้านได้รับประทานกันนะคะ โดยมีลูกสาวในการช่วยนะคะ อาจจะเป็นช่วยจัดโต๊ะอาหารหยิบจับนู่นนี่นั่นนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ 13 นาฬิกานะคะ ถึง 13 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นการเก็บโต๊ะอาหารแล้วก็ล้างจานนะคะ จะเป็นหน้าที่ของคุณพ่อกับลูกชายนะคะ คุณพ่ออาจจะเป็นคนเก็บโต๊ะอาหารให้นะคะ หรือลูกชายอาจจะเป็นคนเก็บโต๊ะอาหาร แล้วก็ไปช่วยกันล้างจานนะคะ โอเคไหม ต่อไปค่ะ 13 นาฬิกา 30 นาทีจนถึง 15 นาฬิกาค่ะ จะเป็นงานเกี่ยวกับการล้างรถนะคะ ตัดหญ้าที่สนามบ้าน งานนี้จะเป็นของคุณพ่อแล้วก็ลูกชายค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าในตารางนี้ค่ะ จะมีการแบ่งนะคะ หรือวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าใน 1 วันเนี่ย เวลานี้ถึงเวลานี้เราทำอะไร เวลานี้ถึงเวลานี้เราทำอะไรนะคะ ในการวางแผนอันนี้นะคะ ถามว่าเราต้องทำตามเวลานี้เป๊ะไหม มันอาจจะไม่ได้เป็นไปในตารางนี้แบบตามกำหนดเวลาเป๊ะๆนะคะ ก็ที่เชื่อบอกไปแล้วว่าแผนงานที่เราวางไว้อาจจะปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงได้ในเรื่องของการ เวลาก็ได้นะคะ อาจจะเป็นกิจกรรมก็ได้แล้วแต่ความเหมาะสมนั่นเองนะคะ โอเคไหมคะ ค่ะจากเนื้อหาในวันนี้นะคะที่ teacher ได้สอนนักเรียนไปเกี่ยวกับขั้นตอนการทำงานอย่างเป็นระบบนะคะ การทำงานบ้านอย่างเป็นระบบนะคะ แล้วก็การทำงานบ้านที่ดีเนี่ย การวางแผนการทำงานบ้านที่ดีเป็นยังไงนะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้แล้วนะคะ เราสามารถนำความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะ ไปลองปรับใช้ในครอบครัวของเรานะคะทำงานบ้านนะคะ ช่วยกันนะคะ สมาชิกในครอบครัวพูดคุยกันทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ จะทำให้ครอบครัวของเรามีความสุขมากขึ้นนะคะ แล้วก็แต่ละคนมีความรับผิดชอบในการทำงานบ้านนะคะ ตามหน้าที่ของตัวเองอย่างมีความสุขแน่นอนเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็จะขอจบเนื้อหาในส่วนของการเรียนการสอนในวันนี้เพียงเท่านี้นะคะ ในวันนี้ไม่มีแบบฝึกหัดนะคะนักเรียน โอเคไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนต่อกันคาบหน้านะคะ วิชาการงานเหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะมาเรียนรู้นะคะ ในส่วนของเรื่องต่อไปว่าเป็นเรื่องอะไรสำหรับวันนี้ teacher ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ